สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้พี่ปาจะพามาอยู่หลังบ้านค่ะ หลังจากที่มะม่วงพี่มันร่วงมันละ 5-6 ลูกเนาะทุกวันเสียดายยำก็แล้วทำอะไรก็แล้ว มันก็ไม่หมด วันนี้พี่ปาจะพามาตำน้ำพริกมะม่วงค่ะ ตำน้ำพริกมะม่วงแบบที่แม่พากินตั้งแต่เกิดเนาะ ที่บ้านอ่ะจะใช้ไก่บ้านเนาะย่างเสร็จแล้วเอามาสับสับให้ละเอียดเลยนะคะ สับให้ละเอียดแล้วก็เอามาตำเครื่องตำก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะ ทุกคนก็มีพริกที่เราคั่วแล้ว ครั้งก่อนพี่ทำไปใส่พริกไป <laughs> 5-6 เม็ดสามีพี่กินไม่ได้ แล้วพี่เองก็เผ็ด ไม่ต้องทำเผ็ดนะคะ แล้วก็หอมที่เราคั่วแล้วอะค่ะ ใส่หอมลงไปนะคะ ใส่หอมลงไปเลยค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้จะมาตำบ้านแถวบ้านพี่เขาเรียกว่าตำไก่มะม่วงค่ะนะคะ ก็กระเทียมที่เราคั่วเสร็จแล้วนะคะ ก็มาปอกออกเนี่ยค่ะ ก็ใส่ลงไป วันนี้พี่ใส่กระเทียมก็เหมือนเราตำน้ำพริกทั่วไป แต่ว่าเราจะไม่ทำเผ็ดนะคะ ทุกคนใช้พริกแห้งนะคะเนี่ยค่ะ ก็กับข้าวที่แม่พากินมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยค่ะ ก็ตำจริงๆแล้วพริกก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ นิดเดียวก็เพราะว่าตำไก่จะต้องไม่ให้เผ็ดค่ะต้วยกับข้าวเหนียวหรือกินกับข้าวสวยร้อนๆน่ะอร่อยมากค่ะนะคะแล้วเราก็ตำแล้วเราก็เอาไก่ลงไปเลยนะคะ วันนี้พี่ไม่ได้ไก่ที่นี่มันไม่ใช่ไก่อ่ะพี่สับไว้แล้วมันไม่ใช่ไก่บ้านเนาะมันก็เนื้อมันก็จะไม่แน่น ก็สับอย่างนี้มันก็ตำแหลกเหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะนะคะใส่ไปให้หมดเลยจ้ะแล้วเราก็มาตำเลยจ้า
น้ำพริกไก่มะม่วงในตำนานค่ะ คือพี่เกิดมานี่ก็จะเข้า 54 ปีแล้วนะคะ พี่ก็เกิดมาก็รู้จักเลยค่ะ โดยฝีมือของแม่พี่ทำอร่อยมากค่ะทุกคนค่ะ คนโบราณเขาไม่ได้มีสูตรกับข้าว ไม่มีตำรา ไม่มีช่องต่างๆให้ดู แต่เขาก็มีฝีมือในการทำกับข้าวที่อร่อยมากนะคะ ก็คือไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีตะไคร้ มีมะม่วง มีพริกกระเทียม พริกแห้งนะคะ แล้วก็หอมคั่ว แล้วก็ตำ ลองดูนะคะ เป็นไก่บ้านยิ่งดีเลยค่ะ เพราะไก่ตลาดมันจะเนื้อค่อนข้างจะเปียกนะคะ ย่างไปสับมันก็ จะเปียกๆหน่อยนะก็ลองดูนะคะ ก็อร่อยเหมือนกัน ส่วนพี่ก็เอามา ใช้แอร์ฟรายให้มันแห้งเลยนะคะ สับเสร็จแล้วก็เอามาตำอย่างที่พี่ตำเนี่ยแหละค่ะ อันนี้เป็นกับข้าวที่พ่อแม่พากินมาตั้งแต่เกิดเลยนะคะ ทุกคนอร่อยมากลองดูค่ะ พอคิดถึงแม่ทีไรพี่ป่าก็ต้องมาทำทานเนี่ยแหละค่ะ ทุกคนค่ะ
เราตำไก่แหลกแล้วนะคะสำหรับพี่ก็ ตำไม่ให้แหลกมาก <laughs> ความหมายก็คือ ตำแค่นี้เราไม่ได้สับแหลกนะคะ แค่นี้พอนะคะ หลังจากนั้นพี่ปาก็จะใส่ตะไคร้ลงไปเลยนะคะ ทุกคนตะไคร้ที่พี่หั่นไว้นะคะ ใส่ให้มันหอมนะคะ ทุกคนมะม่วงก็ ถ้าเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้อย่างนี้ก็อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ ก็ใส่สักยุมหนึ่งก่อนนะคะ ระวังมันเปรี้ยวนะคะ ตำลงไปค่ะ ตำตำตำไปค่ะ
ใส่ตะไคร้แล้วก็มะม่วงสับลงไปค่ะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็มาตำยั่วๆให้เข้ากันนะคะ ตำไปชิมไปค่ะทุกคนเผื่อมันผิดสูตรยังไงก็จะได้เติมเข้าไปอีกค่ะ เนี่ยค่ะเป็นกับข้าวระลึกคิดถึงแม่นะคะ เวลาคิดถึงบ้านที่เมืองไทย ช่วงนี้มะม่วงและตะไคร้หลังบ้านพี่กำลังมีนะคะ พี่ป่าก็จะตำช่วงนี้แหละค่ะ เพราะว่าของทุกอย่างมันสด ตะไคร้สด มะม่วงสดมันก็จะหอมนะคะ ขาดอะไรเหลืออะไรก็เติมลงไปค่ะ เพราะว่าเวลาคิดถึงแม่ทีไรพี่ป่าก็จะ ทำกับข้าว อะไรที่แม่เคยทำให้กินแล้วแม่ชอบ ฝีมือแม่ทุกครั้ง
เมื่อกี้พี่เติมมะม่วงลงไปอีกค่ะ หน้าตาก็จะออกประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวพี่ป่าก็จะมา ใส่น้ำปลาร้าเลยนะคะ ปลาร้ายี่ห้อนี้ ไม่รู้จะใส่เข้ากันหรือเปล่า แต่ก็ลองดูเนาะ ใส่น้ำปลาร้าหรือน้ำปลาก็ได้นะคะ แล้วก็ผงนัวที่ตามชอบนั่นแหละค่ะ ส่วนพี่ใส่ผงนัวตั้งแต่ตอนตำพริกไปแล้ว นะคะ แล้วก็ลองแล้วก็เรามาตำใหม่อีกรอบหนึ่งให้มัน น้ำปลาร้ามันเข้ากันกับ ไก่ นะคะ ถ้าคนไม่กินน้ำปลาร้าก็กินน้ำปลานะคะ นอกจากตำจาก ยำมะม่วงแล้วนะคะ กินดิบ ข้าวคลุกกะปิอะไรเรียบร้อยแล้ว มันก็เหลือเนาะ ก็เอามาตำน้ำพริกแบบนี้เลยค่ะ น้ำพริกที่บ้านพี่เขาเรียกน้ำพริก ไก่มะม่วงนะคะ อร่อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วพี่ปาก็จะตักใส่กระปุกแบบนี้นะคะ ใส่ค่ะ อันนี้ก็จะใส่อีกกระปุกหนึ่ง เก็บไว้ สามีชอบเหมือนกันค่ะ <laughs> สามีพี่ไม่ว่าจะทำอะไรก็กินด้วยทุกอย่างค่ะ พี่ปาไปแล้วนะคะ วันนี้ก็เอาน้ำพริก เขาเรียกว่าไก่มะม่วงมาตำให้ดูนะคะ ก็ ถ้าคนไม่เคยกินก็ลองนะคะ อร่อยมากค่ะ แล้วก็ แม่พี่นะกินข้าวหมดหม้อเลยนะคะ ก็คือแทบจะไม่ต้องหาผักเลยนะ กินกับผักสดอร่อยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ มีความเปรี้ยว ของมะม่วงแล้วก็ ตะไคร้ก็จะหอมพริกกระเทียมหอมมันก็หอมอยู่แล้วเนาะก็เข้ากันค่ะทุกคนค่ะพี่ปาไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ